เราจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ต้นนี้ตัดแล้ว2ทลายครับ ดูลูกที่ทลายที่ตัดแล้วครับนี่ใสๆขาวๆครับนี่ครับ พันธุ์สายพันธุ์นี้ตัดโดยไม่ต้องตัดทางทิ้งนี่ครับนี่ครับตัดไปแล้ว1ทลายเลยครับ มาเล่มนี้อีก1ทลายครับนี่ซูมมาตรงนี้ครับกล้องตรงนี้ครับ นี่ครับอีก1ทลายโดยไม่ต้องตัดทางทิ้งครับนี่ตัดแล้วครับต้นนี้2ทลายครับ
อ๋อ
แล้วดูบนต้นนี้อีกเท่าไหร่ครับ ถ้าเกษตรกรสนใจผมอยากให้มาดูในช่วง 2-3 เดือนนี้ คือในเวลา 2-3 เดือนเนี้ย ปาล์มสวนใกล้เคียงของเรานี่ขาดคอครับไม่มีลูก คือสวนที่ได้ 20-30 ตันเนี่ย ที่เหลือสัก 6-7 ตัน บางสวนที่เคยได้10 กว่าตันก็เหลือสัก 4-5 ตัน แต่ของเรายังเพิ่มขึ้นตลอดครับ คือเราอยากให้ดูความเปรียบเทียบว่า ปาล์มของเขาขาดคอแล้วแต่ของเราก็ยังไม่ขาดนะครับเนี่ยครับสายพันธุ์นี้ครับ วิเศษมากๆเลยครับเนี่ยอยากให้มาดูตรงนี้มาดูเดือนที่เขาขาดกันอ่ะ ผมจะพาไปดูสัก 4-5 สวนเลยว่าขาดคอกันจริงไหม ลำดูของเรามันเต็มคอจริงไหมครับเนี่ย ท้าพิสูจน์นะครับเนี่ยอยากท้าพิสูจน์มาดูได้เห็นตาเลยครับเนี่ยแต่จะ ดูเลยครับ รอบต้นเป็นยังไงครับ เป็นสัมผัสของจริงครับ
จะเห็นว่าลูกเต็มคอ